อาชีพเลี้ยงหมาเหมือนเดิม อยากใครเลือกอาชีพเลี้ยงหมาแล้ว อ่า ปล่อยให้กัดคน รอบนี้ผมพาบางแก้วมาได้บางแก้วมันดุ ไปเลยน้องกัดแต่ตัวนั้นไปเลย เออไปแล้วไปแล้วจิกไปเลยยิกยิก อู้ตัวเล็กจังหมาลูกหมา เหมือนปลาปลากระเป้าเลยโดด
Cluster strike incoming. Target locked.
อะไรอย่างนี้
Engaging the enemies.
อุ้ยมันโดดตุ๊ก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  ตัวตลก ซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน เราจัดการมันไอ้ลูก ทุยไอ้ทุย ทุยไปจัดการมันเลย เออ ไปเรื่องสักไอ้ทุย ไอ้จู้ เขาบอกว่าเป็นหัวหน้าคนโดนนะ อ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวติดโควิด คนเยอะเดี๋ยวติดโควิด
We can land here.
ผมจองบ้านหลังสีแดง เออ อุ้ยมีคนโดดข้างๆ มีลูกซองนะครับมีลูกอ๋อไม่ได้หยิบปืนที่ ลูกซองลูกซอง หมาก็ไม่ได้ หมาก็ยังไม่ได้ ผมเลี้ยงหมาเฝ้าบ้านหลังนี้ไว้เลยนะเนี่ย
พี่แพรตัวนึง
อืมยิงหลังคาไปแล้ว
Engaging the enemy!
เฮ้ยพี่เออยู่นะเดี๋ยวผมไปปล่อยหมาให้ หมามันเชื่องกับเจ้าของตอนนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เอวิ่งตามผิดคน บอทครับบอท
บอด
เดี๋ยวผมพาหมา ไปกัดบอท
Enemy down.
ไม่อยากตายแล้วไม่มีหมาให้กัด นะมันยิงอยู่แล้วเบอร์สี่เบอร์สี่เดี๋ยวผมพาหมาไปกัดให้ ผมฝึกมาแล้ว
ไป เพื่อนยิงตาย
เรื่องสักกับ ไอ้ตุ้ยเรื่องสักกับไอ้ตุ้ย
The revived flight will arrive in 1
นั่นนะเฮ้ยมันอยู่หลังผมมันอยู่หลังผมไหนเนี่ยอย่าหมุนไม่ถูกหมุนไม่ถูกเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยหมาก่อนปล่อยหมาก่อนหาหมาก่อนไหนคนอะ ไหนมันอยู่ไหนไปเร็วไปเร็วหมาไปเร็ว อย่าหมาเกิดแล้วไอ้ตุ้ยมาจัดการลูกไอ้ตุ้ยกับไอ้เรื่องสัก เฮ้ยเอาไข่เอากินข้าวก่อนลูกกินข้าว
ไอ้ พี่บอย
อันนี้
ไอ้
เดี๋ยวกลับเข้าคอกก่อนนะเรื่องสัก เดี๋ยวพ่อจะปล่อยมาให้เอง
Almost ready.
กัดคนให้ได้นะเดี๋ยวให้กินเหนียวไก่
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
ผมอยู่บ้านหลังสีแดงแดง ผมมาแล้วผมมาแล้ว ผมอยู่ที่รถคันสีเขียวเขียวรถเก๋งรถเก๋ง ไหนนะพี่เออยู่ไหน มาดู ไหนอะ นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วดูไปแล้ว เดี๋ยวผมทวงเดี๋ยวผมทวงเดี๋ยวผมทวง ทวงทวงทวงโอ้โอ้ทวงแล้วหมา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 ได้พอดีหมาหมาหมา หมาหมาหมาไปเลยลูก หมา
The revived flight will arrive.
ไปแล้ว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 ยิงยิงยิง อือหมาไปกัดมันจัดการลูกไอ้ตุ้ยยิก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 เรื่องสักยิกเรื่องสักกับไอ้ตุ้ยยิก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  ยิกยิกไปแล้วยิกไปแล้วจัดการมันเลยลูกมันมาขโมยของที่บ้านมันก็มาขโมยของที่บ้าน โปรโปรโปรมันมาขโมยของที่บ้านพ่อจัดการให้แล้วเออสวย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  สวยมากไอ้เรื่องสักเดี๋ยวซื้อข้าวมันไก่ให้กินเดี๋ยวซื้อข้าวมันไก่ให้กิน กลับเข้าไปในคอกก่อนลูกขอบใจมากที่มามันมาขโมยของที่บ้านจำไว้เลยอย่าให้ใครขโมยขโมย ปล่อยน้ำไปก่อน
The airdrop is coming.
ขึ้นทางนี้วะ ได้แล้วหมา อยู่นี่ว่าคน มันอยู่ตรงไหนอะครับ
อืม มาเร็วมาเร็วมา เร็ว
Airdrop has been delivered.
ไหนวะ ที่เป็นจุด จุดจุดเขียว
The revived flight will arrive in 1
เขียวม่วง ม่วงชมพูชมพู อย่ามันไปทางนี้ เนี่ยมันชนหินแล้วนี่ของผม อ๋อที่มันเป็นป้อม ไหนลงตรงไหนอะเอาดิประตู
Skill chip ready for upgrade.
เนี่ย เนี่ยเป็นสีม่วงแล้วเป็นสีม่วงแล้ว ลูกจัดการมันเลยเลี้ยงอย่าให้เสียข้าวสวย ไปเลยจัดการลูกหาคน
The airdrop is coming.
คนเอาไม่ใช่ไม่ใช่18เจ นั่นน่ะไหนอะปล่อยมาเรื่องสัก จัดการลูกจัดการจัดการ สามตัวสามตัวสามตัวไปเลยยิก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 เดี๋ยวพอตามมาช่วยยิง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  อืม อืมอืมขอบแล้วขอบแล้วตายพอดี บอกแล้วพิษมันแรงตัวเนี้ย ไม่ตายเลยมันยิงพ่อลูก มันยิงพ่อ มันยิงพ่อ มันยังไงดิ บางไป ที่80888
The revived flight will arrive in 1 minute.
ไหนอะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ผมสายเว้น สี่นั่งได้สี่คน
The airdrop is coming.
18 18
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
อย่าเหยียบผักเขา เขาปลูกผักไว้
รถรถ
มีรถมีรถ ให้มันลงมาเลยเดี๋ยวผมปล่อยไม้เอง อย่าคะ
Find the hacker nearby, quickly.
อื ม ไม่ลงผมไม่ลงผมไม่ลงหลายคนหลายคนหมาไม่สู้ไม่ได้ เหยียบเหยียบข้าวโพดก็เลยเหยียบข้าวโพด
พี่ พี่ปา
นี่
ด้วยอ่ะ
คนไปไหนเม็ดเลี้ยวอะ
The airdrop is coming.
แล้วชน
อุ้ยคนยิง
โอ้โห ไม่ตาย
Dog tags and help them return to the battle.
ใช่พี่ปามตายแล้วหนูตายอ่ะ
เอา
Revived flight will arrive.
อุ้ย
Our vehicle is about to explode.
ยิงยิงยิง
ชนชนชน
Can't stay in this car!
อืออือหนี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 ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
Incoming RPG!
อืออย่าโดด ในโดดตรงไหนอ่ะ โดดเร็วโดดเร็ว หมาไปหมา ไปแล้วน้องหมาสุดที่รักของข้า วิ่งก่อนวิ่งก่อนเดี๋ยวตาย เดี๋ยววงก็เข้ามาเน็ตปิงให้เราอะไรนี่
อุ๊ยดูหมาหนู
หมาก็ตายหมดแล้ว เน็ต อุ้ยตายพอดี
Get the dog tags and help them return to the battle.
พี่ปามข้างหน้าเต็มเลย มันขี่รถหนีละ
อย่าไปพี่ป้ามหนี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 ลูกหมามันด้นมีหมาอยู่ตัวหนึ่งผมเห็นแล้ว
เอ้ย
System online.
นั่นนะมันยิกแล้วมันยิกมากัดแล้ว หมามันมีพิษ มันกัดไม่ปล่อยตัว นี้
Changing mag, cover me.
อืมตายพ้น ชื่อเหนียวไก่ไปกันตาหน้าให้มันกิน
จ้าบ๊ายบาย
ตายโอ้โหคืนนี้หนูน่าจะฝันแบบหัวเราะทั้งคืนแน่เลย
อ๋อเอ็มเชิญได้นะเชิญพี่แอร์กับเชิญนิวไปเล่นด้วยได้นะ
โอเคค่ะ